สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม 2565 นะคะ ชาวธาตุไฟค่ะได้แก่ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึง 21 เมษายนนะคะ ชาวสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคม และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ใช้แนวนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยค่ะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Strength นะคะ ไพ่ Death ค่ะ ควีนถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่8ดาบค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมาไมรู้สึกว่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูน่าจะมีคนเก่าๆกลับมานะ นะคะ มีหน้าไพ่ของคนรักเก่ากลับมาขอพยายามในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง กลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง กลับมาขอเขาเรียกว่าโอกาสในการแก้ไขอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่ถามว่าคุณให้โอกาสไหม ไม่รู้สึกว่า คุณก็ยังไม่ได้ลืมเขาหรอกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตั้งแต่เลิกกันไป ไม่รู้สึกว่าคุณก็ยัง move on ไม่ได้ ไม่รู้สึกว่าการที่เขากลับมาคุณ แทนที่คุณจะดีใจอ่ะ มันกลับกลายเป็นรู้สึกว่า กลับมาแล้วยังไงอะ กลับมาแล้วจะทุกข์เหมือนเดิมไหมกลับมาแล้วเราควรจะกลับไปไหมเราควรจะ ให้โอกาสดีหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความเขาเรียกว่ามันเป็นความรู้สึกที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงไม่รู้ว่าจะไปซ้ายไปขวาไม่รู้จะเลือกยังไงดีนะคะได้แต่ ต้องใช้เวลาในการคิดไตร่ตรองอะค่ะการที่เขากลับมา ไม่รู้สึกว่าคุณไม่ได้แบบดีใจแบบเอ้ยกลับมาแล้วชโยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ แต่คุณคิดมากกว่านั้นว่าเขากลับมาเพื่อจะหวังอะไร กลับมาเพื่อหวังอะไร มีจุดมุ่งหมายจุดประสงค์อะไรที่จะกลับมาแล้วคิดยังไงที่จะกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันรู้สึกว่าคุณเกิดความ สงสัยนะคะแล้วก็เกิดความไม่แน่ใจด้วยว่าจะเอายังไงดีจริงๆกับคนคนนี้ที่เขากลับมานะคะประมาณนี้เลยนะมันรู้สึกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะในช่วงวันที่ 16-31 มกราคม 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Sun ค่ะ คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่6ดาบ และเป็นไพ่1ไม้เท้าค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณชาววันอาทิตย์ค่ะหรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่า ตัวคุณน่ะ น่าจะเขาเรียกว่า ไม่อยากเท่าไหร่ ไม่อยากที่จะแบบให้โอกาสเขาสักเท่าไหร่หรอกนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าเขาอะ กลับมาแล้วพยายามทำให้คุณเห็นว่าเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆเขากลับมาคราวนี้เขาแบบจริงใจกับคุณจริงๆนะ เขากลับมาคราวนี้เขาจะไม่ไปไหนอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็กลัวค่ะกลัวนะคะแล้วก็กังวลมากๆด้วยว่า ไม่รู้ว่าคุณกับเขาว่าจบกันไปด้วยปัญหาหรือว่าสาเหตุอะไร แต่ไม่รู้สึกว่าปัญหาหรือสาเหตุที่ทำให้คุณจบกันน่ะตอนนั้นน่ะ มันเหมือนเขาหนีปัญหา แล้วปัญหาเหล่านั้นมันไม่ได้ถูกแก้ไขแล้วมันก็ฝังอยู่ในใจของคุณมานาน จนถึงทุกวันนี้คุณก็เลยกลายเป็นคนที่กลัว กลัวความรักไม่พอนะ กลัวเขากลับมาด้วย กลัวว่าเขากลับมาแล้วเขาจะกลับมาแก้ปัญหา หรือว่าเขาจะกลับมาเพื่อที่จะสร้างปัญหาให้กับคุณอีกหรือเปล่านะคะ มันรู้สึกว่าคุณมีความสุขดีมากๆอยู่แล้วกับทุกๆวันนี้กับสถานะที่คุณอยู่นะตอนนี้คุณมีความสุขดีอยู่แล้ว แล้วเขาจะกลับมาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย คุณจะคิดแบบนี้ แต่ตัวเขาค่ะ ไม่รู้สึกว่าเขาคิดอยากจะกลับมาแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไป <coughs> เดี๋ยวจะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่จริงๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่4เหรียญค่ะ คิงถือเหรียญนะคะ 2ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่10ดาบนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าในอนาคตอะ คุณนิ่งมาก เขาก็จะพยายามมากเช่นเดียวกัน นึกออกว่า เพราะคุณนิ่งไง เพราะคุณนิ่ง คุณแบบว่า ไม่สนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบจะทำยังไงอะ แล้วยังไง จะกลับมาแล้วยังไง อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับคนที่แบบคอยดูพฤติกรรมอะว่าเขาจะกลับมาเขาจะมีความพยายามมากขนาดไหน แบบ ลองดูดิ ลองดูซิว่า มีแต่คำพูดไหม หรือว่าจะแบบจะมีการกระทำอะไรที่พิสูจน์ให้คุณได้รับรู้ว่าเขาจริงใจกับคุณจริงๆ เพราะว่ามันรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนที่แบบจะกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเจ็บปวดอีกแล้วอ่ะ คุณมี เขาเรียกว่าคุณมีประสบการณ์ คุณเข็ด คุณหลาบนะคะ แล้วก็คุณมีภูมิคุ้มกันตัวเอง ในระดับหนึ่งแล้วอะค่ะ คุณจะไม่แบบว่า ผลีผลามกระโจนตัวเองเข้าไปในความรักความสัมพันธ์อีกแล้ว ดังนั้นหมายรู้สึกว่าคุณมีสติมากนะคะ แล้วก็คุณจะคอยดูว่าเขาจะมีความพยายามขนาดไหน คุณจะคอยดูว่าเขาจริงใจกับคุณมากขนาดไหนในการกลับมาครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ขอไพ่คำแนะนำในเรื่องราวความรักค่ะให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ขอคำแนะนำด้วยนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่9เหรียญนะคะ Lover 3ถ้วย และเป็นไพ่5เหรียญค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะไพ่ทาโร่แนะนำว่า ถ้าหากว่าคนคนนี้ คุณอยากจะรู้ว่าเขาจริงใจหรือไม่จริงใจเวลาเท่านั้น ที่จะช่วยพิสูจน์ได้ นะคะ คุณจะต้องใช้เวลาในการทดสอบเขาอย่างหนัก นานนะคะ ให้เขาง้อเราต่อไปให้เขาพยายามต่อไป คนที่เขาจริงใจที่จะกลับมาจริงๆเขาจะมีความพยายามค่ะเขาจะมีความมุ่งมั่นแล้วก็แน่วแน่ที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้แต่ถ้าเขากลับมาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์หรือกลับมาเพื่อที่จะให้คุณเป็นตัวเลือกทางเลือกแล้วกลับมาทำให้คุณเสียใจอีกครั้งหนึ่ง คนแบบนี้เขาจะไม่มีความพยายามค่ะครั้งสองครั้งเขาก็ ยอมแพ้แล้วแพ้บายไปแล้วนะคะ ดังนั้นเวลาเท่านั้นที่จะช่วยคัดกรองนะคะ ให้คุณนะคะได้รู้ซึ้งหรือรู้จักตัวตนที่แท้จริงของคนคนนั้นได้ นะคะก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ